รีวิวแอปแต่งรูปที่สาวๆนิยมใช้ ก่อนที่จะไปดูรีวิว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ช่อง LDA Review ด้วยนะคะ ปกตินะคะมิล่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปอยู่แล้ว ยิ่งช่วงนี้เนี่ยอินกับการไปคาเฟ่มากๆเลย ถ่ายทีเนี่ยได้เป็นแบบร้อยรูปแบบเยอะมากๆเลย บางทีนะเราแบบแต่งตัวแต่งหน้าจัดเต็ม แต่มันก็มีบางวันนะที่แบบไม่ใช่วันของเราจริงๆอะวันนี้เนี่ยมิล่าจะมารีวิวแอปแต่งรูปนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้เลยสำหรับสาวๆยุคโซเชียลทำให้ทุกคนนะคะมีความมั่นใจมากขึ้นในการโพสต์รูปค่ะ แอปที่1 meitu เป็นแอปที่ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นแอปที่มิล่าใช้ประจำเลยก่อนที่จะโพสต์รูป แอปนี้นะคะก็คือจุดเด่นเขาเลยเนี่ยก็จะแบบช่วยเรื่องของการบีบหน้าลบสิวลบใต้ตาทำให้ใต้ตาของเราที่มันคล้ำๆเนี่ยดูสว่างขึ้น ปรับแขนขาให้มันเรียวให้หน้าอกของเราเนี่ยดูแบบว่ามีสัดส่วนมากขึ้นนะคะสมมุติเราไปถ่ายรูปมามิล่าชอบตรง eye makeup มากเพราะว่ามันดูแบบธรรมชาติแล้วก็สวยแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะเลเวลเลยว่าแบบชัดเลยหรือว่ากลางๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามิล่ารู้สึกว่าพอเป็นกลางๆเนี่ยมันดูธรรมชาติมากกว่า แอปนี้เขาฉลาดมากเลยนะทุกคนเขารู้เลยว่าหน้าคือตรงไหนแขนคือตรงไหนเขาจะจับจุดได้หมดเลย เราก็แค่แบบกดตรง reshape นะคะเนี่ยมีหมดเลย face eye แล้วก็ nose นะคะอย่างเช่นมิล่าจะให้หน้าเราเนี่ยแบบว่าเรียวขึ้นเราก็แบบแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกแค่นี้เอง นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถลบคนใน background ได้ด้วยนะ บางทีแบบถ่ายติดคนขึ้นมานิดนึงเนี่ยมันสามารถที่จะเอาออกได้เลย แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ bokeh ได้นะคะ หรือว่าตัดต่อตัดแปะ artwork น่ารักน่ารักก็ทำได้ค่ะ และถ้าเรานะคะแต่งภาพแบบไหนเป็นประจำก็คือเราสามารถเซฟค่าเดิมไว้เป็น template ได้นะคะเนี่ยกดที่แบบจุด 3 จุดข้างบนแล้วก็เปิดเลย พอคราวหลังนะเราจะมาแต่งรูปเนี่ยก็แค่กดตรงเนี้ยแป๊บเดียวก็คือได้เลย แล้วแอป meitu นะคะ ก็สามารถ retouch วิดีโอได้ด้วยนะ แต่แนะนำนะคะว่าอย่าแต่งเยอะจนเกินไปนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นภาพขยับเนี่ย เดี๋ยวมันจะโปะได้ค่ะ และความดีงามของแอปนี้นะคะ ฟังก์ชันส่วนใหญ่เนี่ยเขาคือออกแบบมาให้แบบเราใช้ได้ฟรีๆเลย แต่ถ้าใครอยากได้แบบว่าลิปสติกสีอื่นๆ เพิ่มเติม หรือว่าเอาโฆษณาออก หรือว่าแบบมีฟิลเตอร์อื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถซื้อ VIP ได้นะคะ รายปีตกอยู่ที่ 899 บาทค่ะ แอปที่ 2 faceapp faceapp นะคะ เป็นแอปที่กดแบบคลิกเดียวจบเลย แต่งตาแต่งสีปากคือแต่งได้สวยเลย แต่ว่าปรับระดับเลเวลไม่ได้นะคะ คือเรากดแล้วเขาก็จะประมวลผลให้เราเลย แต่เวลาเราแบบว่าจะใช้ฟังก์ชันอะไรก็ตามนะคะ มันต้องรอแบบ process รูปแป๊บหนึ่งนะ อย่างหนึ่งเลยชอบมากเลยค่ะ สามารถปรับแต่งทรงผมได้ด้วยทุกคน จากผมยาวเป็นผมสั้น ผมลอนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือปรับได้เลยอะอย่างเงี้ยมิล่าผมยาวใช่ปะรอ process รูปแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย ฉันผมสั้นแล้วหน้าฉันเป็นอย่างนี้ ก็คือแบบเฮ้ยอยากเปลี่ยนทรงผมจังเลย ฉันจะตัดผมสั้นแล้วออกมาเป็นยังไง ลองใช้ในแอปนี้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็มีฟังก์ชัน reshape ด้วยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยก็คือใช้ยากนิดนึงนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเราแบบมือไม่นิ่งหรือจิ้มผิดจุดเนี่ยก็คือโปะได้เลยนะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับแอปนี้นะคะมิล่าชอบมากๆเลยก็คือแบบว่าเอาไว้แกล้งเพื่อนได้ เขาสามารถปรับ age ของคนในรูปนะคะ เขาจะมีแบบหลายช่วงอายุเลยว่าจะเป็นแบบ baby face นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่าโอค่ะ ก็คือมีอายุเป็นผู้สูงอายุนะ คุย เราไปได้ ดูดิ นอกจากนี้นะคะก็ยังแบบว่าเปลี่ยนเพศได้ด้วยนะทุกคน เฮ้ย ผมหายไปด้วย แล้วเขาก็มี face swap ด้วยนะคะ แบบว่าสลับหน้าหรือเราจะเลือกเป็น celebrity หรือว่าเป็นรูปของเรากับเพื่อนของเราก็ได้ เดี๋ยวมิล่าลองหาแป๊บหนึ่ง อะไรกันเนี่ยทำไมหน้ากับแขนมันคนละสีกันขนาดนี้ และอีกอันนึงนะคะมิล่าชอบมากๆเลยใช้รูปพี่ใหม่ใช่ไหม แล้วเราก็กดอันที่แบบเป็น smile คือให้แบบว่าเขายิ้ม เห็นฟันแล้ว เฮ้ยเอาจริง เขาเป็นคนยิ้มเห็นฟันแล้วก็ดูสดใสอยู่นะ <laughs> รวมๆนะคะ แอปนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ไม่ชอบความซับซ้อนนะ คือพวกฟังก์ชันฟรีเนี่ยเขามีน้อยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยคือเราก็ต้องเหมือนเสียเงินเพิ่มนะ พี่ใหม่ละดาเนี่ยเขาก็ subscribe ไว้นะคะ เขาบอกว่าพวกแบบฟิลเตอร์ต่างๆที่อยู่ใน Pro version เนี่ยคือใช้ดีมากๆเลย แต่มันก็มีแบบว่า showcase ให้เราได้ดูด้วยนะว่าอันที่อยู่ในแบบ Pro version เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราชอบจริงๆ เราคิดว่าเราได้ใช้จริงๆเนี่ยก็คือซื้อแบบ Pro ไปเลยค่ะ ราคานะคะก็อยู่ที่ปีละ 899 บาทค่ะ แอปที่ 3 SNOW แอปนี้นะคะเป็นแอปที่ดังมากๆเลย สามารถแบบปรับองค์ประกอบของใบหน้าได้แบบหลากหลายเลย อยากให้จมูกตรงนี้มันลงมาอีกก็ทำได้ คือแบบว่าอันนี้ล้ำมากเหมือนเล่น The Sims เลยค่ะ แอปนี้นะคะเขาก็ฉลาดมากเลยนะ เขาแบบว่า detect ให้เลยนะว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย หัวไหล่เราสะโพกเอวเราอยู่ตรงไหนเราปรับได้หมดเลยนี่ ปรับให้ไหล่เราแบบว่าแคบลงได้ดูเป็นผู้หญิงตัวเล็ก แล้วเขาก็มี slim ด้วยนะทุกคน ปรับโดยรวมอะให้แบบตัวหนาขึ้น หรือว่าตัวแบบบางลงก็คือลองได้หมดเลยนะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแบบว่า makeup ด้วย แต่งคิ้วปัดแก้มทาปากหรือว่าเป็น eye makeup นะคะทำได้หมดเลยแล้วก็เนียนสวยมากๆด้วย แล้วเขาเนี่ยยังปรับระดับได้ด้วยนะมิล่าลองแบบอยากให้แก้มตัวมีความแบบชมพู ผิวแบบมีเลือดฝาดอะไรเงี้ยก็ปรับให้มันแบบชัดๆนิดนึงนะคะ น่ารักมากอันนี้ชอบมากเลยเพราะว่าปกติมิล่าเป็นคนผิวขาวไงเวลาถ่ายออกมา makeup มันไม่ค่อยเห็นก็คือรู้สึกว่าหน้าตัวเองขาวมากก็จะเป็นคนที่ชอบเติม blush on มากเลยค่ะ และ Snow นะคะก็สามารถปรับสีผมของเราได้ด้วยนะเผื่อว่าแบบเราอยากไปทำสีผมแบบว่าสักสีนึงก็ลองมาใช้แอปนี้ดูได้ สวยมากกับอันนี้ คือมันจะมีความแบบว่าเป็นผมสีน้ำตาลข้างบน แล้วก็ช่วงปลายเนี่ยคือแบบว่าเป็นแบบสีเขียวอันนี้สวยมาก อยากทำมากอันเนี้ยถ่ายจบไปร้านทำผมเลย แล้วเขายังสามารถปรับ skin tone เฉพาะจุดได้ด้วยนะคะ เราก็กดที่ตรง paint ก็คือถ้าเราระบายจะมีความแบบแทนขึ้นเฮ้ย ดีนะ ไม่ต้องแบบไปนอนอาบแดดให้ผิวแทนเราก็คือถ่ายรูปออกมาแล้วก็ระบายระบายระบายก็คือได้เลย แล้วเขาก็มีสติกเกอร์เอฟเฟกต์ต่างๆ ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น snow เลยอะสติกเกอร์หูกระต่ายนิดนึง ก็คือเล่นได้เลยนะทุกคน อุ้ยน่ารักมากเลยอะมีความแบบว่า cute ขึ้นมามากๆ แล้วก็เอฟเฟกต์นะคะ ก็คือปรับได้นะแบบมีให้เลือกเยอะเหมือนกัน ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ทุกคนน่าจะสนุกกับการแบบแต่งภาพมากๆเลยค่ะ และแอปนี้นะคะสามารถถ่ายวิดีโอออกมาให้แบบว่าหน้าของเราเนี่ยเล็กลงแล้วก็สวยได้นะ ก็คือแค่ยกกล้องขึ้นมาส่องที่หน้าของเราเนี่ย อันนี้บอกเลยนะคะ สาวๆ น่าจะชอบเลยเพราะว่าหน้าเนี่ยมันเนียนขึ้นจริงๆ จากที่แบบปกติขอบตาจะชัดมากเลยนะอันนี้คือแบบเนียนเลย แล้วก็ดูหน้าเรียวขึ้น แล้วก็ยังมีฟิลเตอร์น่ารักน่ารักเยอะนะ หรือว่าถ้าเราจะแบบว่าถ่าย story ลง IG แล้วยังไม่เจอฟิลเตอร์ที่ถูกใจเนี่ยลองมาถ่ายในแอป Snow ได้นะคะ นอกจากที่แบบเป็นฟิลเตอร์สวยๆ แล้วก็ยังมีแบบแกงได้ด้วยนะ แกงเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ก็คือบางฟิลเตอร์เนี่ยเขามีเพลงมาให้หรือว่าเราจะใส่เพลงประกอบทีหลังก็ได้นะคะ ได้หมดเลยวิธีน่ากลัวมากเลยอะ <laughs> น่าตลกมาก นอกจากนี้นะคะมิล่าก็ชอบใช้ฟิลเตอร์ใน Snow เนี่ยถ่ายน้องหมาน้องแมวนะ เพราะว่าเขาจะมีโหมดของ Cat and Dog ด้วยนะทุกคน แล้วมันน่ารักมาก คือใครที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวเนี่ยน่าจะถูกใจเลย
โห นี่มันทงคัตสึราเมงนี่นา มีทั้งไข่ต้มแล้วก็เห็ดหอม แถมยังมีสาหร่ายกับเนื้อหมูด้วย
สนุกมากทาสหมาทาสแมวน่าจะ love เลย และข้อดีของแอป Snow นะคะ ฟังก์ชันส่วนใหญ่เนี่ยใช้ฟรีแล้วก็ไม่ยากด้วย แต่ถ้าใครอยากสมัครเป็น VIP นะคะ ก็ตกรายปีเนี่ยปีละ 1,000 บาท ก็คือจะได้ฟิลเตอร์ที่แบบว่าสำหรับ VIP โดยเฉพาะเลย แล้วก็มีเมคอัพอะไรอื่นๆ อีกเยอะเลยค่ะ แต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะคะ พอแต่งพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ย มันจะมีความแบบหน่วงๆช้าๆนิดนึงค่ะ แต่ถ้าอยากลดความซับซ้อนของแอปนะคะ ก็แนะนำไปใช้แอปโซดาแทนได้นะ เขาเป็นเจ้าของเดียวกันกับแอป Snow เลย เขาก็จะลดฟังก์ชันต่างๆนะ อย่างพวกแบบว่าสติกเกอร์หรือการใส่ข้อความ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเน้นความแบบว่าเป็นธรรมชาติ มีความเกาหลีเกาหลี ก็คือถ้าใครชอบสไตล์นี้เนี่ยน่าจะถูกใจเลยค่ะ แอปที่ 4 Beauty Plus แอปนี้นะคะก็คือสามารถแต่งหน้าทำสีผมปัดแก้มเติมปากได้เหมือนกันเลยไหนขอลองเปลี่ยนสีผมหน่อยดีกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยสีแบบจึ้งๆ สวยๆเนี่ยก็คืออยู่ในโหมดของ VIP นะคะ แต่ก็สามารถปรับเลเวลความเข้มได้นะคะ ปรับเมคอัพนิดนึง เรียบร้อย แล้วก็ยังเอาสิวออกได้นะคะ ในคลิกเดียวเลยก็กดตรง acne ค่ะ แล้วก็เปิด on auto นะคะ เขาก็จะแบบปรับให้มันหายไปเลย คือมิล่าไม่ค่อยมีเรื่องสิว แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็จะเอาพวกแบบว่าขี้แมลงวันบนหน้าออกให้ได้หมดเลยนะ ก็คือหน้าเนียนไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีฟังก์ชัน slim นะคะ ก็จะแบบว่าปรับได้รวมๆนะ ถ้าเป็น auto แต่ถ้าเน้นแบบว่าไปบางจุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นปากกาลากๆนะ อันนี้ก็ต้องแบบใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะ ไม่งั้นมันก็อาจจะแบบไม่เนียนได้ค่ะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะก็คือฟังก์ชันที่แบบว่าปรับ skin tone ค่ะ คือปรับได้เลยนะว่าแบบจะเป็นแบบผิวขาว ผิวขาวเหลือง หรือว่าเป็นผิวแทนไปเลย คือเราก็ปรับระดับได้นะคะ ความเข้มน้อยอะไรประมาณไหนได้เลยตามความชอบของเราเลย และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีฟิลเตอร์แล้วก็สติกเกอร์ให้เราเล่นด้วยนะ ออกเป็นทางแบบฟิล์มหรือว่ามีแบบความแบบญี่ปุ่นเป็นซากุระอะไรอย่างงี้ หรือว่าเรโทรถ่ายอาหารคือทำได้หมดเลย และสติกเกอร์เขาเนี่ยก็น่ารักนะทุกคนมีให้เลือกเยอะเลย มีแบบใส่หน้าน้องหมาน้องแมวหมีอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะ ดูดิน้องชิบะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือแบบต้องเสียตังค์นะ ต้องแบบสมัครเป็น VIP นะคะ แต่ถ้าซื้อ VIP นะคะ แอปนี้เนี่ยเขาก็จะตกปีละ 1,250 บาทค่ะ แต่เขาก็จะมีช่วง flash deal นะ ก็คือราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 900 กว่าบาทเองไงก็ลองดูนะคะ แอปที่ 5 Remini แอปนี้นะคะเหมาะกับการที่เราเนี่ยเอาภาพที่แบบเก่าๆหลายๆปีแล้วเนี่ยหรือภาพหลุดโฟกัสพิกเซลแตกๆเนี่ยเอามาซ่อมได้ในแอปนี้ค่ะ ตรงไหนนะคะที่ภาพไม่ชัดเนี่ยเขาก็จะสร้าง detail ใหม่ขึ้นมาเองนะ ก็จะมีทั้งปังแล้วก็โป๊ะนะ มิล่าเอาภาพตั้งแต่ปีแบบ 2011 ก็คือแบบประมาณ 10 ปีที่แล้ว ภาพก็ค่อนข้างที่จะเก่านะคะ มันมีแบบว่าดูอันนี้ก่อน อันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดใช่ปะแต่อันนี้ภาพที่เห็นหน้าฉันใกล้ๆ อันนี้คือแกล้งตัวเองหนึ่งแล้วนะ ดูนะ อันนี้ before นะ พอปรับเป็น after คือมันเนียนขึ้นมากอะภาพของเรานะคะก็จะ contrast เนี่ยจัดขึ้นสีสดขึ้นนะ ดูเป็นแบบปัจจุบันมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งมันก็จะปรับอะไรเพิ่มไม่ได้เลยนะคะ คือเขาประมวลผลให้ออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยก็ต้องเป็นแบบนั้นไปเลย แอปนี้นะคะ เวลาเราแบบว่าแต่งอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราจะกดเซฟรูปเนี่ย เราต้องรอโฆษณาอีก 30 วินะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้มันติดโฆษณาเนี่ย เราก็ซื้อแบบ VIP ได้ก็จะตกอาทิตย์ละ 99 บาทค่ะ แอปที่ 6 PREQUEL ก็คือเป็นแอปแต่งรูปแล้วก็แต่งวิดีโอที่มีความติสนิดนึงนะคะ ฟิลเตอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเท่ๆ ชิคๆแฟชั่นแฟชั่นนะคะ จะเป็นโทนฟิล์ม โทนหนังหรือว่าแบบน่ากลัวน่ากลัวผีๆก็มีนะ ก็จะมีให้เลือกเยอะมากๆ ลูกเล่นเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่ที่มิล่าชอบที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ Monroe กับ Dust นะคะ อย่างเวลาใช้ฟิลเตอร์ Monroe นะคะ ภาพเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าความ grain นิดนึง เหมือนเราใช้กล้องฟิล์มถ่ายเลย ก็ดูเท่ๆไปอีกแบบนึงค่ะ มาแต่งภาพวิดีโอบ้างนะคะ เดี๋ยวมิล่าใช้ฟิลเตอร์ Dust แล้วกันนะ ถ้าแบบเราหน้าโทรมๆหรืออะไรเงี้ยก็คือโบกฟิลเตอร์ทับไปเลยนี่ ดูเท่ดูสวยชิคมาก เอาไปลง IG Story ได้เลยค่ะ
มันเกี่ยวกันไหม
เดี๋ยวลองดูอันอื่นบ้างนะคะ อย่างอันนี้มันก็จะมีความแบบเก่าๆย้อนยุคไปอีกนะ มีแบบบอกเป็นตัวเลขอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวลองแบบผีๆบ้างดีกว่า อยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นวิดีโอ น่ากลัวมากเหมือนหนังผีเลยอะแล้วฟิลเตอร์หลาย ๆ ตัวนะคะ รวมถึงฟังก์ชันบีบหน้าเนี่ยเขาก็จะถูกล็อกไว้ใน PREQUEL Go นะ ก็คือถ้าอยากได้เนี่ยก็ต้องไปเสียตังค์ปีละ 1,050 บาทค่ะ แต่เขาก็จะมีช่วง Special Offer นะคะ ลด 50% ก็จะเหลือ 549 บาทค่ะ แอปที่ 7 Lightroom แอปนี้นะคะเป็นแอปที่ basic ที่สุดเลยสำหรับการแต่งภาพนะ ควรมีติดเครื่องไว้เลยนะคะ สามารถปรับแต่งอะไรเนี่ยได้ละเอียดมาก ๆ เลย ที่มิล่าชอบที่สุดเลยนะคะ คือการปรับ Color Mix ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับสีอื่นในภาพเลย ปรับเฉพาะสีเดียวเลยค่ะ ลองปรับให้ดูนะ ใบไม้ข้างหลัง มาทางนี้ก็จะแบบไปทางเหลืองๆหน่อยนี่ก็จะเขียวๆเลย saturation เนี่ยก็ให้ภาพแบบมันแบบสดขึ้นหน่อย แล้วก็ luminance นะคะ เราสามารถปรับ สีได้ และข้อดีของแอปนี้นะคะ เราสามารถโยนรูปเข้าไปในแกลเลอรี่เนี่ยได้เป็นแบบ 10 10 รูปเลย เลือกรูปที่เราอยากเอามาใส่ในแกลเลอรี่เลยค่ะ เขาก็จะขึ้นมาในแกลเลอรี่เลย เราก็ไม่ต้องแบบมาแต่งทีละรูปแล้วนะคะ แบบนี้ก็จะสะดวกมากขึ้นค่ะ แล้วเขายังสามารถ save preset ได้นะคะ ได้หลายตัวเลยจะเป็นของเราเองหรือว่าจะไปดาวน์โหลดมาก็ได้นะ แต่ถ้าใครนะคะมีความรู้เรื่อง tone curve หรือว่า color grading เนี่ยก็จะแต่งรูปได้สนุกมากขึ้นเลยค่ะเดี๋ยวมิล่าจะลองแต่ง color grading ให้ดูก่อนนะ คือภาพเนี้ยถ้ามันไปทางแบบว่าโทนส้มๆเนี่ยมันจะสวยมากเลย หรือว่าเราจะไปที่ Light นะคะ แล้วก็ปรับ tone curve ได้เหมือนกันนะ ก็จะมีความแบบว่าฟุ้งๆขึ้นมาหน่อย ปรับเป็นแบบตามสไตล์ที่แบบเราชอบเลยนะคะ เราสามารถปลดล็อก Lightroom Premium ได้นะคะ ก็จะอยู่ที่ปีละ 609 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบใช้ Lightroom ในคอมสมัครแบบ Premium อยู่แล้วเนี่ย มาใช้ในมือถือเขาก็จะปลดล็อกให้ ก็คือจะปลดล็อกฟังก์ชัน Masking นะคะ ก็คือปรับภาพเฉพาะบางพื้นที่ได้ แล้วก็ยังมีปลดล็อกฟังก์ชันแต่งไฟล์ RAW Healing Brush แล้วก็ยังมี Cloud Storage ให้ด้วยค่ะ ปกติเนี่ยมิล่าก็จะเข้า Lightroom นะ เพื่อแต่งสีของภาพเนี่ยให้สวยก่อน แล้วก็ค่อย Export ไปแต่งในแอปอื่นต่อค่ะ สรุปอีกทีนะคะ Meitu เนี่ย ตุ้งครบจบในแอปเดียว Faceapp ปรับหน้าง่ายๆ แกล้งเพื่อนก็ได้แค่จิ้มหนึ่งที Snow ปรับหน้าปรับหุ่นละเอียด ฟิลเตอร์ดุกดิกน่ารัก Beautyplus Makeup สวยจิ้มสิวง่าย ปรับ skin tone ได้ดี Remini ปรับภาพธรรมดาให้คมชัด Prequel ฟิลเตอร์เท่ๆ hip ๆสำหรับรูปและวิดีโอ และ Lightroom แอปแต่งรูปโปรสามัญประจำมือถือ เป็นไงกันบ้างคะกับแอปแต่งรูปที่สาวๆ นิยมใช้ จริงๆ เนี่ยมันมีอีกเยอะมากเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเอามาพูดหมดเนี่ยคลิปนี้ก็คือยาวมากแน่ๆ แต่ถ้าใครนะคะมีแอปอะไรที่อยากจะแนะนำเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เดี๋ยวมิล่าจะไปลองโหลดมาใช้บ้าง ลองให้ดูอยากรู้ถามมา LDA Review อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง LDA Review ด้วยนะคะ ไปละค่ะ